ตามรายงานของคาทีเมรินีเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2025 กรีซได้อนุมัติการโอนรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 ที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาจำนวน 13 คันให้กับกองทัพเลบานอนตามคำร้องอย่างเป็นทางการที่ประธานาธิบดีโจเซฟ อูนแห่งเลบานอนส่งถึงนายกรัฐมนตรีคีเรียคอส มิโตตาคิส การตัดสินใจดังกล่าวได้รับการรับรองจากคณะกรรมการพิเศษว่าด้วยโครงการและสัญญาด้านอาวุธของรัฐสภาและสะท้อนถึงข้อตกลงที่กว้างขึ้นในการเสริมสร้างความร่วมมือทางทหารทวิภาคี รถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 เป็นรถลำเลียงพลหุ้มเกราะที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและผลิตขึ้นตั้งแต่ทศวรรษ 1960 รถลำเลียงพลหุ้มเกราะเหล่านี้ยังคงประจำการอยู่ทั่วโลกเนื่องจากสามารถปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้ ซ่อมแซมง่าย เลบานอนมีรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 มากกว่า 1,300 คันในรูปแบบต่างๆ ทำให้เป็นยานพาหนะประเภทหลักประเภทหนึ่งในกองกำลังภาคพื้นดินของประเทศ